เชฟเป๊กเข้าครัว แกงเหมือนไก่ เนี่ยเมื่อวานไปได้ไก่บ้านมาหนึ่งตัว เชฟเป๊กก็เลยจัดให้ฮะ แกงเหมือนไก่ใส่ใบอะไรนะมึงบอก ใบอะไรใบโกศล
ใบโกศลกับใบ ยี่หร่า
อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับใบโกศล นี่ครั้งแรกเหมือนกันตอนแรกนึกว่าเป็นไม้ประดับเฉยๆ แล้วก็ยี่หร่า ไม่เคยเหมือนกัน ไข่น่ากินน่ากิน นี่อะไร
มะแขวน
ใส่มะแขวนด้วย
หอมๆนิด
ปกติก็ใส่กันไหม
ๆใส่
นี่แหละเม็ดผักชี
เมื่อก่อนมันเป็น ใส่กับแกงหมาไง เครื่องเทศมันต้องเยอะดับกลิ่น
ล้นล้น ได้เว้ยได้เว้ย ปั่นเลยไหม
ปั่นไม่หอม
ไม่ได้อีก
น้ำมันไม่ออก
แล้วมึงเหลากันเลย
กะปิกะปิ
ต้มไก่อะ
อะไรเขาเรียกแกงเหมือนแกงเหมือน
แกงเหมือน
แกงเหมือน
อ่า
แกงเสมือน
เฮ้ยเมื่อกี้มึงใส่อะไรก่อนกะปิวะ กูเห็นอยู่อะ
ปลาร้า
เอาปลาร้า ใส่เยอะปะวะเมื่อกี้เนี่ย
เท่ากันหน่อยเดียวใส่ปลาร้าหน่อยเดียว เอานัว
นี่นะดูจากนะมีพริกแห้ง ตะไคร้ข่าตะไคร้
นี่ฮะเชฟอีกคนมาถึงแล้วครับ
ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดง กะปิต้องใส่เพราะมันจะให้หนัว
แต่วันนี้พี่บอมอะไรยอมให้เป๊กทำไปก่อน
ปลาละ ไม่
ยอมให้เป๊กทำไปก่อน
เดี๋ยว
อันนี้เชฟ อาหารเมืองอีกคนหนึ่งฮะ
ขี้เมา
อันนี้เชฟขี้เมา
ขี้เมา
เหล้าไม่ถึงปากทำไม่ได้ครับวันนี้ อันนี้ไม่มีเหล้าก็ทำได้
คกมันน่ารักจังวะ
นั่นแหละครกมันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
สปอนเซอร์เข้าไหม
สปอนเซอร์ครกกันนะ จิบหายไม่ต้องสปอนเซอร์ละครกอันละ200
อุ้ยแพงนะ
แพงเหรอพี่
400
แพงนะ
400-500 นี่แหละ
ครกหินอะ
อันน้อยเนี่ย400แล้วเนี่ย
ไม่ถึงผมซื้อมาไม่ถึง
เนาะแต่ครกหินอันใหญ่1,000 กว่าบาทที่บ้านพี่น่ะ
เอออันใหญ่ๆน่ะเป็นพันเลยเหรอ
อันใหญ่นะ 1,000 กว่าบาท
มีแบบ400-500ก็มี
ขอ
โอ้ย เอากับข้าวกัน
เหรอ
ไปไหนมาพี่
ไปเดินขึ้นดอยคำกันหนังไก่อะ
มันจะมี
โตดอะ
ที่มันอยู่เป็นก้อนเลย
นี่ไงนี่
นี่ เนาะ อันนี้ข้างใน นี่
ไหนเออน้ำมัน
อันนี้ล้างยังไงเพื่อน
เออล้างแล้ว แหมอยู่ในป่าในดอยสกปรกกว่านี้มึงยังกินเลยเฮีย ใส่ไก่อันนี้อะไรใส่
มัน
คั่วแบบไม่ต้องใช้น้ำใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วเป๊กไม่ใส่อันนั้นด้วยเหรอ
เอา
ขาอะไรใส่ไปต่างหาก
เดี๋ยวใส่ทีหลังพี่
อ๋อ
ไม่พูดน้ำมัน
สแกกังเต็มโรงแรมแล้วเลยเว้ยนู่นน่ะ
นี่นะ
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส อ้าว
ไปเจออีกข้าง
เช็ค เอายกหม้อก่อน
ไอพีหลอน
ไอพีเอา
ไอพีหลอน
ทัพพีมาดิ ทัพพี
พี่เอาทัพพีพี่หน่อย
ไอพีไม่กล้าอยู่ใกล้ละ
รู้จักทัพพีใช่ไหมพี่
เอาตะหลิวอ่ะ
ไม่ใช่ตะหลิวนะน้อง อ้าว นี่คั่วน้ำมันไก่ออกมาก่อนใช่ไหม
อืม จะได้ไม่ต้องใส่น้ำมัน
โบ๊ะเขาให้
เหมือนกัน
น้ำ
ไหนบอกไม่เอาน้ำพี่เอาน้ำด้วยหนูอีกอันนึง
น้ำก็สองขวด
น้ำโซดาเหล้ามาด้วยทุย
เร็วเร็วเดี๋ยวพริกมันจะไหม้
กลิ่นหอมฟุ้งเลยทีเดียวเชียว
แกะดูดิ
ได้เห็นถือ
นะฮะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไป สอง อะไรวะเขาเรียกสองแล้วสองทัพพี
สองนาที
แล้วคั่วเฉย
ใช้น้ำล้างครกเดิม
แล้วก็เดี๋ยวน้ำล้างครกอีกหน่อย โบ๊ะเขาให้
ไก่พันธุ์ไก่เมืองเหรอ
ไก่เมืองครับ ไก่เมืองสารพีครับ
ตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ได้ฟรีมาครับ ไก่บ้านกี้ไปฆ่ามาครับ
ถ้ามันโหดร้ายอย่างนี้ครับ
เขาฆ่าให้ครับ
บ้านกูมี4-5 ตัวไปเอาด้วย
อันนั้นไก่แจ้ไม่เอาอะกว่าจะได้หม้อหนึ่งตาย
มีไก่พันธุ์ตัวใหญ่แล้วตัวผู้อ่ะเขากินกันบอกว่าตัวผู้อ่ะ
อะไร กินหมดอะพี่
เขาไม่แยกตัวผู้ตัวเมียนะ
ไม่แอกอะ ผมกินหมดอะคนอื่นไม่รู้แต่ผมกินหมดอะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ มันต้องมีน้ำอมฤตซะแล้วล้างคอเนี่ย
โอ้ย
โหกลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมจัด อ่ะลงกินได้ละ
รอเดือด
รอเลยนะ
รอให้มันเดือด
เราโวยวาย
ต้องรอเดือดก่อนนะมันจะเดือดอะไรน้ำก็ไม่มีอะไรไปเดือดนั่นน่ะ
เดี๋ยวรอให้มันไอ้นั้นเลย
เดี๋ยวน้ำมันมันจะออก
เดี๋ยว แล้วก็
เดี๋ยวก็ใส่น้ำ ให้ไก่มัน ขึ้นเรียกอะไรเซ็ตตัวกัน
ให้ไก่มันย่นให้ไก่มันหด
ให้มันดิ้น
อ๋อให้ไก่มันเซ็ตตัวก่อนนะฮะ
แต่มันจะเหม็นคาวอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฆ่ามาอีกตัวดีกว่า
ฮะไม่ได้เจ็ดเหรอ ไม่ได้ดู
ระหว่างนี้เราก็รอไป
ไม่ได้โทรบอกใครทีเดียว
นี่เราก็มาฉีกใบโกศลก้านเอาก้านทิ้งใช่ไหมหรือว่าเอาทั้งก้านเลย
อ๋อที่ แข็งแข็งอะทิ้ง
อ๋อแข็งแข็งทิ้ง
ยอดมันกินได้เหรอ
ยอดกินได้อ๋อ
ผมไม่เคยกิน
อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันใบโกศลเนี่ย
อร่อย
หวานเจี๊ยบ
เขาว่าหวาน
เมื่อก่อนเนี่ยนะเขาเอาไปผัดหมา
ใช่ เป็กบอกผมมาก่อนเอาไว้ผัดหมา คนอีกรอบ แล้วก็ใส่ เครื่องในครับ พวงไข่นิดหน่อย ตักออกทำไมวะอ๋อล้างล้างล้าง ไฟแรงไปไหม หรือโอเคละ
ได้เดี๋ยวจะใส่น้ำนะ
เดี๋ยวใส่น้ำแล้วใช่ไหม
โอเค ต่อไปเราก็จะใส่น้ำ
ใส่น้ำเข้าไป อ๋อ
มันก็รอเดือด
แล้วก็รอเดือด โอเค ไฟก็จะประมาณแค่ไหนดี
มันได้แค่นี้แหละ
ไฟได้แค่นี้เพราะเตามันเล็ก จริงๆไฟต้องแรงไหมหรือว่าไฟยังไงก็ได้
ไฟกลาง
ไฟกลาง
เดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดเอง
ไม่มีอะไรกินเที่ยวไม่มีอะไรกินอาหารแทน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปไม่ได้ไปแคมป์แล้วช่วงนี้หยุดก่อน
ทำไม
ไม่รู้จะไปไหน <laughs> ทำเรื่องกินแทนแล้วกันเราอะ หรือว่าทำเรื่องเล่าดิ
ไม่ไหวมั้ง คอนเทนต์ไม่น่าผ่าน โดนแบนตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าเลย
น้องพีกำลังจะฝึกเป็นกุ๊ก <laughs> เด็ดผักก่อนตอนนี้ โอ้พีมันตัวใหญ่จังวะเฮ้ย
ครับ
กล้ามนี่กล้าม <laughs> เล็บครุฑ ใบโกสน
อันนี้
ยี่หร่า
เล็บขบ
อันนี้เล็บขบไม่ใช่นะ เล็บครุฑก็เด็ดแต่ยอดๆใช่ไหมพี่บอม
ยอดครับยอด
แต่ยอด
อ่อนๆอร่อย หมดแล้ว
แล้วก็อะไรอีกอันนี้เอาใบมะกรูดแล้วก็ใบมะกรูดอีกอย่างหนึ่ง
ใบมะกรูดใบมะกรูด
อ่ะเบรกเบรก
เดี๋ยวฮะ เชฟสองคนนี้เข้าไปไวครับเราต้องตามให้ทันฮะ เดือดประมาณนี้
ไหล
ใส่ไปเลยครับ อ๋อข่าก็ใส่เป็นแว่นๆนี้ไปอีกใช่ไหม
เอาเคี้ยวหน่อยๆ
เอาไว้เคี้ยว
ลูกโดดมีไหมมีเอาลูกโดดไหม
ปกติเขาใส่กันไหมล่ะ
ก็ได้หมด
หรือแล้วแต่เรา
ก็กินเผ็ดก็ใส่ลูกโดดไว้
ไม่ถ้าแล้วแต่เราก็เผื่อคนบางคนไม่กินเผ็ดเยอะก็เดี๋ยวให้เขาเคี้ยว
ไมเคิลไง
ทีหลัง ไมเคิลจะกลับมาเปล่าไม่รู้วันเนี้ย มันวันนี้ไปสอนครับแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ มือเลยครับน้ำตาลครับน้ำตาล
ผัดนิดๆแปร่มแปร่มพอ
ครับชวับเขาให้ เพราะว่าผมจะไม่กินผงชูรสฮะกินแล้ว ปวดหัว แล้วก็ต้มจนกว่าน้ำมันงวดใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันงวดหน่อย มันจะได้เปื่อยพอดี
โอเค
ใช้เวลาอีก5 ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณตี 4เราจะได้กินกัน ปิดฝาโอเค
นะสองคน
ตอนนี้เราก็
ไอ้ที่อ้วกอ่ะ
ไก่แล้วก็ เริ่มเปื่อย เสร็จปั๊บ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ
สุดท้ายเลย
ใส่หมดเลยหรือว่าแบ่งใส่
เดี๋ยวเอา
เราไปซื้อน้ำแข็ง
ใส่โกศลกับเล็บครุฑก่อนเดี๋ยว
ใส่โกศลกับเล็บครุฑ
รถมีไหมเนี่ย
ไปก่อน
เดี๋ยวใบ ยี่หร่าจันจ้อค่อยใส่ทีหลังเพราะมันแป๊บเดียวสุกอยู่แล้ว
โอเค
เอารถยนต์เข้าบ้านก่อนไม่ได้เลยหรือ
ยี่หร่าใส่ท้ายสุดใช่ไหม
ใส่แล้วก็ปิด
เอารถยนต์เข้าบ้าน
โอเค
ปั่นเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็ง ซื้ออะไรเดี๋ยวนั่งกิน
เดี๋ยวเชฟบอมก็กำลังจะไปซื้อน้ำอมฤต
น้ำแข็งน้ำแข็ง แต่วันนี้น่าจะอยู่ไม่ดึกนะ ไม่ได้เจอหน้าเมียอะไรกูอะ
ก็พูดอย่างนี้ตลอดอะอยู่ไม่ดึกอยู่ไม่ดึกอะ
วันนี้ไม่ดึกวันนี้ไม่ดึกวันนี้ไม่ดึก โอ้โห
น่ากินซะเหลือเกิน
เดี๋ยวคุณกุ้งเขาก็จะรู้ว่าใบโกศลนั้นกินได้จริงๆ
ไม่ได้มั้งอยู่ในหม้อแล้วตอนนี้
เออได้ไม่ได้ก็อยู่ในหม้อแล้วอะ น้ำเริ่มงวดละ
แป๊บนึงให้เล็บคุณมันลงแป๊บ แต่เล็บคุณมันอ่อนด้วย
ไอ้ได้เด็ดมาแต่ยอด
ไอ้เก็บเก่งเก็บอย่างเงี้ยโดนเขาด่าตายห่าเลย
น่ะ
ยอดอะไร
พี่เขาเก็บเป็นกิ่งเลย
ไม่เป็นไรบ้านไม่ค่อยมีคนกิน แล้วเราก็ ปิดอีกสักกี่นาที
ลองสักแป๊บหนึ่งสักนาทีสองนาทีพอ
นาทีสองนาที
ผักสุก
ได้กินน้ำหน่อยดิ
เดี๋ยวมันจะมีแต่ความเผ็ด
เป็นไงบ้างครับ ได้คือ
ได้คือได้
ได้คือได้ฮะ
หวานเจี๊ยบ
ใส่ใบยี่หร่าตบตูด แล้วไงต่อแล้วต้องปิดฝาป่ะ
ผมก็แป๊บแล้วปิดฝาให้มันกลิ่นมัน
อ๋อ ให้กลิ่นมันตลบอบอวนไปอยู่ข้างในครับ ไอ้แกงเหมือนนี่รสชาติมันต้องเป็นยังไงเค็ม
เหมือนคั่วไก่นี่แหละ
เหมือนข้าวแห้งไก่
ๆมันยังไงมันต้องอะไรนำเค็มนำ หวานนำ
เผ็ดสิเผ็ดนำ
เผ็ดเค็ม มีหวานไหม
เค็มเผ็ดเค็มเผ็ดหวานนิดๆ
เค็มเผ็ดหวานนิดๆ
แล้วแต่คนชอบ
ก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม บับ
ปิดแก๊สเลย
ใส่จานเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เชฟเราชิมก่อนนะฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่คือ
ได้อยู่
เชฟชิมก่อนนะ อืดอืด มันไวเหลือเกินครับ เป็นไงโอเคคือ
โอเคคืออร่อย
ไหนไหนลองชิมมั้งดิ เอ้ยมึงอย่าไปยี่หร่าเอาแค่น้ำพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวยี่หร่าเดี๋ยวรอกินกับข้าวอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
แกงอย่างนี้
แกงเหนือ
อืมเออได้ว่ะหวานหวานเค็ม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 หวานหวานใช้ได้ใช้ได้
อยากเผ็ดก็เคี้ยวลูกโดด
ครับ เดี๋ยวให้น้องกี้ลองชิมดู
นี่ไงชิ้นนี้ไก่ชิ้นนี้เนี่ย
ไม่ใช่
ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง
ก็ขาดใบยี่หร่า ใช่ไหมใส่ยี่หร่าใช่ไหม
ใช่ใส่ใบยี่หร่าใช่ อร่อยไหม
ก็ดี
ก็ดีว่างั้นอ่ะ เดี๋ยวรอพี่บอมกับไอพีคน
ติดไหมวะ
เป็นไงบ้างครับพี่บอมรสชาติ very good อย่าไปตบนะมือหักกันนะ
เอาเหรอตกต้นเหมือนพี่นาไหม
อืม
เป็นไงอ่ะเจอดุกจืดแล้ว
ไอพี่ลองยัง ไหนลองหน่อยดิพี่
กินไปเลยโปรตีนล้วน
เลย
น้องพี่ตอนนี้กำลังลดน้ำหนักฮะกินอะไรก็เลือกนิดนึง แดกๆไปเถอะครับ เป็นไง เผ็ดไหมไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ได้อยู่แต่เผ็ด
แรกไม่เผ็ดหรอกติดไปเรื่อย
แต่ เผ็ดปลายกูลองละตอนแรกกูว่าไม่เผ็ดหรอก
มียี่หร่าเครื่อง
บรรยากาศ
ลดน้ำหนักกินสุกี้
วุ้นเส้นก็อ้วนได้นะ
กินไปเถอะโปรตีนอ่ะกัดเข้าไป